เดี๋ยวพามาดูมะละกอค่ะทุกคน ฝนตกค่ะทุกคน ฝนตกค่ะทุกคน ฝนตกกางร่มมาถ่ายมะละกอให้คนดู ใหญ่มากค่ะทุกคนดู ต้นนี้ก็มีนะคะทุกคน ต้นนี้ก็มี ฝนตกนะคะทุกคน ถ่ายได้นิดเดียวนะคะ ดู แต่ลูกไม่สวยเลย ข้างล่างลูกไม่สวยเลย ข้างบนลูกจะสวยหน่อย มะละกอคุณยายค่ะทุกคน ค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ